กราบสวีดัสสวัสดีครับท่านผู้ชม คอหวยพารวยชาแนลแนวทางเสี่ยงโชค เลขเด็ดเลขดัง อัปเดตทุกทุกวันนะครับ พบเจอกันเป็นประจำนะครับชาแนลของเราคัดสรรใหม่สดทุกวันนะครับ ท่านผู้ชมที่เคารพ งวดเก่าไปงวดใหม่มานะครับ งวดวันที่ สิบหก ตุลาหกสี่นะครับ หวยปฏิทินจีนนะครับ หวยปฏิทินจีนนะครับ เด่นนะครับ เด่นให้หลักเจ็ดรองให้หลักสองนะครับ เด่นนะครับ เจ็ด หก เจ็ด แปด เจ็ด เก้า เจ็ด หก เจ็ด แปด เจ็ด เก้า ลองนะครับ สอง หก สอง เจ็ด สอง เก้า สอง หก สอง เจ็ด สอง เก้า นะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ หวยปฏิทินจีนนะครับ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับ หลายสำนักหลายอาจารย์นะครับ ที่ให้ข้อมูลเรามานะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับ สิบหก ตุลาหกสี่นี้นะครับ ผิดถูกไม่ว่ากันนะครับ เป็นแค่เพียงแนวทางนะครับ ท่านผู้ชม ไปตามกันต่อเลยนะครับ ล่างชุดเต็มนะครับ แอดนานานะครับ งวดวันที่ สิบหก ตุลาหกสี่นะครับ ดับขาดล่างนะครับ ล่างชุดเต็มนะครับ นานานะครับ แอดนานานะครับ งวดนี้ให้มานะครับ ไปกันยาวๆเลยนะครับ ท่านผู้ชม สี่ห้า สี่หก สี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้า สามห้า สามหก สามเจ็ด สามแปด สามเก้า สองห้า สองหก สองเจ็ด สองแปด สองเก้า หนึ่งห้า หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด หนึ่งเก้า ศูนย์ห้า ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด ศูนย์เก้า นะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ ชอบตัวไหนก็จัดเลยนะครับ ดับล่างขาดนะครับ ให้หลักหนึ่งนะครับ ดับล่างขาดนะครับ ให้ดับหนึ่งนะครับ แอดนานานะครับ งวดวันที่ สิบหก ตุลาหกสี่นะครับ หวยซองนะครับ ท่านผู้ชม อาจารย์มาโนชแนะเลขเด็ดนะครับ อาจารย์มาโนชแนะเลขเด็ดนะครับ งวดนี้นะครับ ให้หลักสี่มานะครับ เด่นสี่วิ่งสี่ลูดสี่เลยนะครับ สายวิ่งสายลูดนะครับ หลักสี่นะครับ สองตัวให้มานะครับ เด่นนะครับ สี่หนึ่ง สี่หก สี่เจ็ด สี่แปด สี่หนึ่ง สี่หก สี่เจ็ด สี่แปด ลองนะครับ ลองให้หลักศูนย์นะครับ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด ศูนย์หนึ่ง ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด นะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ อาจารย์มาโนชนะครับ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับ หลายสำนักหลายอาจารย์นะครับ ที่ให้ข้อมูลเรามานะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับ ชาแนลของเราเป็นแค่สื่อกลางนะครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ ชอบเลขไหน ชอบอาจารย์ไหนนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับ สุดท้ายท้ายสุดนะครับ ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่ง กดติดตามด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับท่านผู้ชมโชคดีมีโชคร่ำรวยร่ำรวยถูกหวยทุกทุกท่านเฮงเฮงมันมันกราบสวัสดีครับรวยรวยรวยเฮงเฮงเฮง